สวัสดีครับ ใน iOS 14.5 เวอร์ชันใหม่ล่าสุด Apple ได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่หลายอย่างในแอปเพลงหรือแอป Music เพื่อให้เราใช้งานได้ง่ายและสะดวกขึ้น หนึ่งในนั้นคือการรองรับการแชร์เนื้อร้อง ท่อนฮุก หรือท่อนที่โดนใจได้ง่ายๆ ชอบท่อนไหน สุดจี๊ดประโยคอะไร จัดไปแชร์ได้ตามต้องการเลยครับ เริ่มจากให้เพื่อนๆเปิดแอปเพลง เปิดไปยังเพลงที่มีเนื้อร้องที่ต้องการแชร์ โดยเปิดเล่นแบบเต็มหน้าจอ จากนั้นแตะปุ่มแสดงเนื้อร้องด้านล่าง เนื้อร้องจะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอเลยครับ ให้เพื่อนๆแตะปุ่มรูปจุด 3 จุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะเลือกคำสั่งแชร์เนื้อร้อง จากนั้นแตะเลือกเนื้อร้องในแต่ละบรรทัดที่ต้องการได้เลยครับ โดยด้านบนจะแสดงให้ทราบด้วยว่า เราเลือกเนื้อร้องไปแล้วกี่บรรทัด และเลือกไปแล้วกี่ตัวอักษรจากทั้งหมด 150 ตัวอักษรครับ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แตะเลือกแอปที่ต้องการแชร์ได้เลยครับ ระหว่าง Facebook หรือส่งเป็น SMS ผ่านแอปข้อความหรือแชร์ใน IG โดยในกรณีที่เราเลือก Facebook หรือ IG ตัวแอปจะสร้างสตอรี่ให้กับเราโดยอัตโนมัติ จากนั้นเพื่อนๆสามารถเลือกปรับแต่งได้ตามต้องการ แล้วแชร์ได้ทันทีง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาหาเนื้อเพลงในอินเทอร์เน็ต และ Copy ข้อความให้ยุ่งยาก เพียงแต่วิธีนี้จะถูกจำกัดจำนวนตัวอักษรให้พอดีส่งที่ 150 ตัวอักษรเท่านั้นครับ ในตัวอย่างนี้เราลองไปแชร์ในแอป IG เมื่อแตะเลือกแล้วแอปจะสร้างสตอรี่ IG ให้เรียบร้อย พร้อมให้ปรับแต่งและส่งได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ใช้ iOS 14.5 แล้ว อย่าลืมไปลองใช้ไปลองแชร์กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ